ห้าสองสี่ห้า หกสามแปด ไม่ต้องสงสัยนะฮะ เพราะว่าหกสามแปด จะเข้าล้างหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าก็อยู่ล้างสองนะครับ ก็มีการประกาศก่อนหน้านี้ว่าให้ผู้โดยสารมารอที่รางสองเลยนะครับ เพราะว่ารางหนึ่งเนี่ย รถสินค้ามันจะขวางนะครับ น้อยมากนะครับ ที่รถสินค้าจะจอดแบบนี้น้อยมาก นะฮะ หนึ่งศูนย์เก้าฮิตาชิ หกสามแปดจอดขวางอยู่รางหนึ่งนะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสาม
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสำอางนำลงจากรถได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่จอดได้ใช้สองเป็นขบวนรถ ขบวนหนึ่งศูนย์เก้า นำส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพบางจากที่ว่าได้โปรดนำสิ่งของสาธารณะขึ้นขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อย
รางหนึ่งก็เป็นหกสามแปดออกแล้วนะครับ บางทีอ่ะรถสินค้าก็ต้องมาแบบเนี้ยเข้ารางหนึ่งรถโดยสารก็เข้ารางสองก็ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้ามันจะดีกว่านี้ตรงที่ว่าด่วนดำเข้ารางสองและหนึ่งศูนย์เก้าเข้ารางหนึ่ง อันนี้มันจะสมดุลกว่านะครับ ออกไปเรียบร้อยหกสามแปด ออกแล้วฮะหนึ่งศูนย์เก้า
ทางสถานีขบวนรถในชานชายสอง ขบวนรถเร็วเก้าเก้าขบวนหนึ่งศูนย์เก้า
เสียงฮิตาชิกระหึ่มเลยนะฮะ สี่ห้าหนึ่งสาม หัวจากฮิตาชิที่เพิ่งออกจากโรงงานหนักมานะครับ ออกไปอย่างสวยงามฮะ ตำรวจรถไฟนะครับ มีการตรวจด้วย เฮ้ย รถนอนชั้นสองพ่วงพ่วงท้าย